ก็ขายให้หลานไป หลานผมก็คือเป็นพี่ชายที่รักผมมาก พี่ชวนคนที่เป็นอาจารย์ฝึกลิงขึ้นมะพร้าวอ่ะ ครูฝึกลิงที่ดังมากที่ออกช่องเจ็ดอ่ะนักการคนเก่าๆจะเห็นจะรู้ ถ้าใครรู้นะนั่นแหละคือผมอยู่กับเขาเลย ตอนนั้นก็อยู่เกาะสมุย ถนนรอบเกาะสมุยน่ะ หลังจากประกาศเป็นท่องเที่ยวนะคนโผคนบ้านผมไปสร้างถนนรอบๆเลย เอาคนงานไปทำไม่มีคนที่นั่นคนไม่ทำไงเขาทำไม่เป็นเอาไปซื้อไว้ซื้อไว้ไม่กี่แสนนะผมขายเข้าไปไม่กี่แสน พอเพื่อนคนซื้อไว้มาขายให้โป๊กกับสนามบินขายสามสิบกว่าล้าน ผมขายขายไปแปดแสนมั้ง ใบใหญ่ๆตองตึงอ่ะทางเหนือเขาเรียกใบตองตึงที่เอาทำบ้านทำเมื่อก่อนทำฝาบ้านเนี่ยนะ อ่า ตั้งเป็นเทียนเลยครับเดี๋ยวเหมือนตั้งขาวเนี่ยเลยมองไปได้ขาวเลยคนคนทีมากเยอะ
ต่อจากลุงน้อยนะครับ ลุงน้อยเป็นลุงแท้ๆของผมนามสกุลเดียวกันเป็นพี่ชายของแม่ ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากลุงมะลิจากลุงน้อยนะครับ ช่วยผลักดันเข้าไปเรียนรู้ประสบการณ์กับหน่วยงานองค์กรอื่นๆผม สถานะปีห้าสี่ในช่วงนั้นมันก็จะมีวิกฤตเรื่องน้ำท่วมนะครับ กิจกรรมแรกครั้งแรกเลยที่ขับเคลื่อนแล้วก็มีการได้ ประสานภาคีภายนอกก็คือ เรื่องการจัดการน้ำทรัพยากรน้ำ หรือตัวย่อเขาคืออสนกนะครับ ได้รับงบประมาณสนับสนุนมา สองล้านสี่แสนกว่าบาท ในการที่จะ ขุดลอกลำ รางสาธารณะ โดยที่ ชมรมบริหารจัดการเอง จัดซื้อจัดจ้างเจ้า ผู้รับเหมาเอง โดยไม่ได้ผ่านองค์กรอื่นสำหรับที่จะขุดสระน้ำประจำไร่นา ให้กับ พี่น้องสมาชิก ให้มี แหล่งน้ำกินน้ำใช้สำหรับครัวเรือนและภาคการเกษตรในพื้นที่ของตัวเอง มีเงินก้อนหนึ่งสำหรับที่จะ ออกทุนให้สมาชิกก่อนโดยที่ไม่คิดดอกเบี้ย
นี่คือผลที่เราได้แล้วก็ เราได้งบประมาณจากติ๊ก ไปใช้ประปา ภูเขาเนี่ยใช้ไป เอาไปใช้ที่กลุ่มลองท่อน ที่เนี่ยนะกลุ่มที่ขึ้นมาข้าง ข้างล่างเนี่ย ประมาณ สามสิบสี่สิบ ครัวเรือนใช้อยู่ประมาณสิบกว่าปี แล้วก็ทางหน่วยงานอบตเขาก็มาอยู่บนเขาสองหมู่บ้าน แล้วก็ข้างล่างอีก เจ็ดหมู่บ้านที่เรารวมกลุ่มเป็นสมาชิกออมทรัพย์แล้วก็กลุ่มสมาชิกชมรม พิทักษ์ธรรมชาติ ก็มีเงินออมปัจจุบันประมาณหกแสนกว่าแล้วก็เงินที่เราหาจากภายนอกอีก รวมๆทั้งเงินบริหารจัดการเงินทุกอย่างของกลุ่ม
สมัยนั้นที่กาญจนดิษฐ์นั่นแหละถึงคอร์สอินเตอร์แถวนั้นก็อยู่ด้วยกัน ก็เลยกลับมาก็มีรุ่นน้องๆเขาก็ เดินก่อนแล้วล่ะผมก็มาตามหลังเข้าไป ก็มีใจรักป่าจะทำยังไงว่าจะได้ป่าเราสมบูรณ์คืน มาคิดดูไฟก็ไม่ป่าก็ขอโทษไฟป่าไฟป่าเอ๊ะไฟป่า
นู่นห้องน้ำฝั่งนู้นครับ นี่น่าเป็นห้องน้ำต้นนะเป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำฝั่งนู้น แกบริการครับ แค่สองนิ้วแต่ใช้ทั้งหมู่บ้าน
ใช่
ใช้การเกษตรด้วย
ใช่
มีการบริการ
เมื่อก่อนนะ เขาก็เก็บเป็นเป็นเป็นครัวเรือนไง
เขาทำบ่อพักน้ำสำหรับครัวเรือน
มันจะมีบ่อบ่อไปพักอยู่เหมือนกัน
คือช่องนี้ยิ้มไปเลย
ผมแล้ว คิดทำหลายทอดห้ามยิงกระต่ายนะ
พันลิตรสำหรับเก็บสองถังสามถัง
แล้วก็ปล่อย ทีนี้ชาวบ้านก็ช่วยกันหามขึ้นมาแล้วก็มาวาง
ก็โอเคอยู่นะ
ใช่ว่ากินยุง ให้กินยุงกินลูกน้ำ